กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ร่วมกับมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้ว และตำบลคลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว
เสนอ โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบล แบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้คนเกิดความวิตกกังวลเป็นอย่างมาก และรัฐบาลได้มีมาตรการรับมือป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยการปิดเมือง ปิดประเทศ เพื่อป้องกันการกระจายของโรค สนามบิน สถานที่ท่องเที่ยว และอีกหลายธุรกิจได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม จนต้องลดพนักงาน เลิกจ้าง หรือปิดตัวเองลง ประชาชนและบัณฑิตจบใหม่เกิดภาวะว่างงาน และได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหาทางสังคม และการขาดรายได้ตามมา ทางภาครัฐจึงมีนโยบายการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ในระดับชุมชน จึงเกิดเป็นโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ หรือ U ทู ที U ทู ที คือโครงการ หนึ่ง มหาวิทยาลัย หนึ่ง ตำบล เพื่อให้การว่างงานลดลง เยาวชนได้ฝึกทักษะ ทำให้ตำบลมีการแก้ไขและถูกพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีท่านดอกเตอร์อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือที่เรียกสั้นๆว่า อว เป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้ ซึ่งตัวโครงการนี้ได้มีการร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยกับตำบล โดยทางมหาวิทยาลัยได้มีการส่งนักศึกษา บัณฑิตจบใหม่ และประชาชน ลงสู่ตำบล เพื่อพัฒนาและวิจัยถึงปัญหา สร้างความยั่งยืนให้แก่ตำบล โดยมีอาจารย์ของทางมหาวิทยาลัยเป็นผู้ประสานงาน อย่างมีส่วนร่วมแต่ละตำบลเพื่อนำไปสู่เป้าหมาย โดยโครงการ U ทู ที มีวัตถุประสงค์ สี่ ข้อดังนี้ หนึ่ง ยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ โดยมีมหาวิทยาลัยเป็น System Integrator สอง การจัดทำข้อมูลขนาดใหญ่ของชุมชน Community Big Data สาม ให้เกิดการจ้างงานประชาชนทั่วไป บัณฑิตใหม่ และนักศึกษาให้มีงานทำและฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน สี่ ให้เกิดการพัฒนาตามปัญหาและความต้องการของชุมชน
กิจกรรมที่ชาว U ทู ที ตำบลคลองหินปูนมีส่วนร่วม ด้านการพัฒนาสัมมาชีพและสร้างอาชีพใหม่
โครงการอบรมการสร้างรายได้ด้วยการแปรรูปมันเทศ
ชาว U ทู ที ตำบลคลองหินปูน ได้ดำเนินการจัดอบรมให้กับชาวบ้านหมู่ แปด ของตำบลคลองหินปูน หรือกลุ่มสหกรณ์การปฏิรูปที่ดินอำเภอวังน้ำเย็น เนื่องจากเกษตรกรที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านดังกล่าวส่วนใหญ่ทำการเกษตร แต่ประสบปัญหาในเรื่องของราคาตลาดพืชผักที่ตกต่ำ มีการปลูกมันเทศแต่ถูกพ่อค้ากดราคา ทำให้เกษตรกรมีรายได้น้อย และต้องการสร้างอาชีพใหม่เพื่อเสริมรายได้ ซึ่งชาว U ทู ที ตำบลคลองหินปูนได้เล็งเห็นถึงปัญหา จึงได้จัดอบรมเรื่องการสร้างรายได้ด้วยการแปรรูปมันเทศ มีการสอนวิธีการทอดมันฉาบในรูปแบบต่างๆ และการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์
โครงการอบรมการทำแป้งและผลิตภัณฑ์อาหารจากมันเทศ ชาว U ทู ที ตำบลคลองหินปูนได้ต่อยอดการแปรรูปมันเทศให้แก่เกษตรกรกลุ่มเดิม โดยจัดอบรมเรื่อง แป้งและผลิตภัณฑ์อาหารจากมันเทศ โดยผู้เข้ารับการอบรมสามารถทำแป้งมันเทศ โมจิไส้มันเทศ ทำโรตีกรอบผสมมันเทศ และขนมมันเทศได้ ซึ่งชาว U ทู ที ตำบลคลองหินปูนเห็นควรว่าผลิตภัณฑ์อาหารจากมันเทศจะสามารถนำไปทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรได้ โครงการส่งเสริมบรรจุภัณฑ์ในชุมชน ชาว U ทู ที ตำบลคลองหินปูนได้สนับสนุนการทำบรรจุภัณฑ์ของมันฉาบ และโมจิไส้มันหวาน ได้ส่งเสริมบรรจุภัณฑ์ของขนมบราวนี่และน้ำพริกกากหมูให้กับสินค้าในชุมชน เพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าและสร้างเอกลักษณ์ให้กับผลิตภัณฑ์ ทำให้บรรจุภัณฑ์มีความสวยงาม น่าสนใจ จูงใจให้ผู้บริโภคเกิดการเลือกซื้อมากขึ้น และยังเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับผลิตภัณฑ์ในชุมชนด้วย ด้านการสร้างและพัฒนา ชาว U ทู ที ตำบลคลองหินปูน ได้เลือกวัดบ่อลูกรังเป็นสถานที่ที่จะพัฒนาและส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของตำบลคลองหินปูน เนื่องจากวัดบ่อลูกรังมีจุดเด่นโดยการสร้างรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่ในระหว่างการสร้างยังไม่แล้วเสร็จ ชาว U ทู ที ตำบลคลองหินปูน จึงเข้าไปสนับสนุนและส่งเสริมโดยการสร้างป้ายชื่อวัดที่สวยงาม และปลูกดอกไม้ที่สามารถเป็นจุดถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่มาทำกิจกรรมที่วัดได้ โดยทางชาว U ทู ที ตำบลคลองหินปูน ยังได้จัดทำระบบน้ำและปรับปรุงพื้นที่สำหรับปลูกดอกไม้อีกด้วย ด้านการนำองค์ความรู้ไปช่วยบริการชุมชน จากการประชุมปรึกษาหารือกับอบต.คลองหินปูน ได้ข้อสรุปที่จะบูรณาการกิจกรรมการบริการชุมชนร่วมกันได้แก่ การจัดสวัสดิการแก่กลุ่มเปราะบาง เช่น กลุ่มคุณแม่วัยใส กลุ่มผู้สูงอายุ ผู้พิการ เยาวชน โดยในช่วงสองเดือนแรก ชาว ยู ทู ที ตำบลคลองหินปูน ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับทางอบต.โครงการเสวนาออนไลน์เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า
ชาว ยู ทู ที ตำบลคลองหินปูน ได้จัดเสวนาออนไลน์เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า โดยได้จัดในหัวข้อเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดสระแก้ว และสิ่งที่ประชาชนควรรู้
โครงการแจกแอลกอฮอล์ล้างมือและที่เหยียบแอลกอฮอล์
ชาว ยู ทู ที ตำบลคลองหินปูน ได้จัดทำเจลแอลกอฮอล์และทำอุปกรณ์กดเจลโดยไม่ใช้มือสัมผัสและนำหน้ากากอนามัยจำนวนมากไปแจกจ่ายแก่ประชาชนทั้งวัดตลาดโรงเรียนและสถานที่ราชการอีกด้วย ซึ่งได้รับคำขอบคุณและกระแสตอบรับเป็นอย่างดี
โครงการส่งมอบผ้าอ้อมให้ผู้ป่วยติดเตียง หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดสระแก้วเริ่มผ่อนคลาย ชาว ยู ทู ที ตำบลคลองหินปูน ได้นึกถึงกลุ่มเปราะบางที่เคยบูรณาการกิจกรรมการบริการชุมชนร่วมกันกับอบต.คลองหินปูน เช่น กลุ่มผู้ป่วยติดเตียงที่ต้องใช้ชีวิตลำบากเป็นอย่างมากในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ จึงทำการขอรายชื่อของผู้ป่วยติดเตียงจากทางอบต.คลองหินปูน และได้เข้าไปมอบผ้าอ้อมและแผ่นรองซับให้กับผู้ป่วย นอกจากนี้ยังได้มอบน้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อ และถุงมือยางสำหรับใช้ดูแลผู้ป่วยให้กับสถานีอนามัยคลองหินปูนอีกด้วย โครงการบูรณะห้องสมุด และการปรับปรุงสนามเด็กเล่นของโรงเรียนบ้านหนองสมบูรณ์ ชาว ยู ทู ที ตำบลคลองหินปูน ได้สำรวจพื้นที่เพื่อเลือกสถานที่สำหรับการพัฒนาทำโครงการช่วยเหลือชุมชน โดยได้เลือกบูรณะห้องสมุดกับปรับปรุงสนามเด็กเล่นของโรงเรียนบ้านหนองสมบูรณ์ เนื่องจากมีสภาพทรุดโทรม ชาว ยู ทู ที ตำบลคลองหินปูน ได้ปรับปรุงภายนอกและภายในอาคาร ให้น่าเข้าใช้บริการและเหมาะสมกับวัยของนักเรียน ปรับปรุงห้องน้ำภายในห้องสมุดให้ถูกสุขลักษณะอนามัยและสะดวกต่อการใช้งาน ปรับปรุงอ่างล้างมือข้างหน้าห้องสมุด เพื่อใช้ล้างมือก่อนเข้าห้องสมุด และได้เปิดรับบริจาคหนังสือสำหรับเด็กปฐมวัย โดยจัดทำโปสเตอร์เพื่อประชาสัมพันธ์ การเปิดรับบริจาคในเพจ เฟซบุ๊ก ยู ทู ที คลองหินปูนสระแก้ว และได้จัดตกแต่งภายในห้องสมุดให้มีความสวยงาม มีสื่อการเรียนรู้ส่งเสริมทักษะให้กับนักเรียน นอกจากนี้ชาว ยู ทู ที ตำบลคลองหินปูน ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์สนามเด็กเล่น โดยการเก็บกวาดใบไม้และต้นไม้ใบหญ้าให้สะอาด หลังจากนั้น ปรับปรุงซ่อมแซมโครงสร้างเครื่องเล่นให้มีความแข็งแรงและปลอดภัยสำหรับนักเรียน นอกจากนี้สนามเด็กเล่นยังได้รับการก่อบล็อกทรายเพื่อเป็นการพัฒนาและเพิ่มทักษะการเรียนรู้โดยการหยิบจับเพื่อให้นักเรียนได้ใช้จินตนาการอย่างเต็มที่ช่วยพัฒนาอารมณ์และเสริมสร้างทักษะการเข้าสังคมโครงการบูรณะห้องน้ำโรงเรียนบ้านคลองหินปูน ชาว U ทู T ตำบลคลองหินปูนได้สำรวจสภาพอาคารและสิ่งก่อสร้างภายในโรงเรียนบ้านคลองหินปูนพบว่าห้องน้ำของบุคลากรมีสภาพชำรุดและหลังคาผุพังพื้นกระเบื้องและโถสุขภัณฑ์ชำรุดห้องน้ำของนักเรียนอ่างล้างมือเก่าและทรุดโทรมเนื่องจากมีหินปูนเกาะเป็นคราบชาว U ทู T ตำบลคลองหินปูนได้เห็นถึงความปลอดภัยความสะอาดและการมีสุขอนามัยที่ดีของบุคลากรและเด็กนักเรียนจึงได้ร่วมกันปรับปรุงเปลี่ยนหลังคาห้องน้ำบุคลากรเปลี่ยนพื้นกระเบื้องโถสุขภัณฑ์และทาสีห้องน้ำใหม่ในส่วนของห้องน้ำนักเรียนได้มีการทาสีทั้งภายในและภายนอกห้องน้ำจัดทำอ่างล้างมือขนาดใหญ่ทั้งทางห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงด้านการส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อมชาว U ทู T ตำบลคลองหินปูนได้จัดฝึกอบรมและให้ความรู้เรื่องภาวะโลกร้อนกับการจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชนเกษตรอินทรีย์และพิษภัยใกล้ตัวจากสารเคมีทางการเกษตรในรูปแบบออนไลน์เพื่อให้ความรู้และส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมลดการใช้สารเคมีทางการเกษตรและส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์จากนั้นได้นำเอกสารประกอบการอบรมถุงผ้าและชุดอุปกรณ์ในการทำน้ำหมักชีวภาพไปแจกจ่ายแก่ผู้เข้าร่วมอบรมในพื้นที่ชาว U ทู T ตำบลคลองหินปูนยังได้ทำการเก็บตัวอย่างผักในตลาดมาทำการวิเคราะห์การปนเปื้อนของสารพิษทางเกษตรอีกด้วยกิจกรรมโควิดวีคก้าวต่อไปสู้ภัยโควิดชาว U ทู T ตำบลคลองหินปูนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมนี้โดยได้จัดกิจกรรมขึ้นสามกิจกรรมได้แก่กิจกรรมแจกหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์แก่ประชาชนในชุมชนรวมทั้งโรงเรียนตลาดและวัดกิจกรรมแจกที่เหยียบเจลแอลกอฮอล์ซึ่งจะแจกให้ทั้ง สิบหก หมู่บ้าน โดยจะแจกให้กับสถานที่ที่มีคนค่อนข้างพลุ่งพล่าน กิจกรรมทำสื่อให้ความรู้เกี่ยวกับวัคซีนในรูปแบบเสียงตามสาย วิดีโอขั้นตอนการเตรียมตัวฉีดวัคซีน วิธีทิ้งหน้ากากอนามัย โดยได้อัปโหลดในหน้าเพจ เฟซบุ๊ก ของโครงการ ให้แก่ประชาชนได้รับข้อมูลเป็นวงกว้างมากขึ้น และสามารถรับชมได้ที่ YouTube ช่อง U ทู T คลองหินปูน
ก็ในนาม องค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูนนะคะ ก็ขอขอบคุณ ทางมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ในนามของโครงการ U ทู T มหาลัยสู่ตำบลนะคะ ที่ได้มอบสิ่งของให้กับ ทางอนามัยทางอบตทางอนามัยในวันนี้นะคะเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในความรับผิดชอบของสถานีอนามัยคลองหินปูนสถานีอนามัยคลองตาสูนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ
ก็ขอขอบคุณ โครงการมหาวิทยาลัย สู่ตำบลที่นำแพมเพิร์สแล้วก็ผ้ารองมาให้คุณยายในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เจริญพรอาตมา ชื่อพระครูศรีปริยัติวราลังการ เป็นเจ้าวาดวัดบ่อลูกรังรู้สึก ยินดีแล้วก็ดีใจ กับคณะ ยู ทู ที มหาวิทยาลัยสู่ตำบลที่ มี ช่วยเหลือในส่วนของ ในการจัดสถานที่จัดป้าย ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง จัดได้ว่า ก็เป็นโครงการที่ดีแล้วก็อาตมาก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ขอขอบอกขอบใจคณะ ยู ทู ที มหาวิทยาลัยสู่ตำบลที่ช่วยเหลือ ทางวัดแล้วก็ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว ของเรา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษบาหานกล้า ในนามตัวแทนคุณครูโรงเรียนบ้านหนองสมบูรณ์ ขอขอบพระคุณน้องๆ โครงการ ยู ทู ที มหาวิทยาลัยสู่ตำบล ที่ได้มอบเจลแอลกอฮอล์ให้กับเด็กๆ โรงเรียนบ้านหนองสมบูรณ์ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ